ของเล่นขึ้นชื่อว่าเป็นของเล่นย่อมเป็นที่ปรารถนาของเด็กทุกคน ของเล่นสามารถสร้างความผูกพัน สร้างเสริมจินตนาการให้กับเด็กได้ บางอย่างอาจเป็นแค่ของเล่นแก้เบื่อ สำหรับเด็กบางคนของเล่นอาจเป็นรางวัล เป็นสมบัติ เป็นครอบครัว เป็นพี่ เป็นเพื่อน เป็นน้อง แต่ของเล่นก็ยังเป็นที่ปรารถนาของผู้ใหญ่บางกลุ่มอีกด้วย ของเล่นบางอย่างนั้นผูกพันกับผู้คนมาหลายสมัย ตั้งแต่วัยเด็กจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บางคนมีความผูกพันกับของเล่นบางชนิดถึงขั้นแยกจากกันไม่ออก กลายเป็นของสะสมที่มีคุณค่าทางจิตใจ มีทั้งของเก่าแก่หายาก และของเล่นที่สร้างขึ้นใหม่ตามรูปลักษณ์เดิม เพราะของเล่นที่เป็นของเก่าจริงๆนั้นไม่มีหลงเหลือไว้ให้ได้เห็นแล้ว คนที่เกิดและโตในยุคที่ของเล่นชนิดนั้นๆมีวางขาย ก็อยากซื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึก นึกถึงชีวิตวัยเด็ก บางคนเคยมีแล้วทำหายไป บางคนไม่เคยได้ครอบครอง ได้แต่มีโอกาสมองดูคนอื่นถือจับ จึงอยากเติมเต็มจิ๊กซอว์ในวัยเด็กที่หล่นหายไปบ้าง ซื้อเก็บเป็นของสะสม เสริมคุณค่าจิตใจในวัยโต ของเล่นมีทั้งของเล่นโบราณที่เป็นภูมิปัญญาจากรุ่นคุณตาคุณทวด หรือของเล่นสมัยใหม่สไตล์โมเดิร์น มีทั้งของไทยและของต่างประเทศ ตลาดของเล่นของเล่นจึงกว้างมาก ไม่ได้มีอยู่แค่ในเด็กเพียงอย่างเดียว เปิดร้านขายของเล่นจึงไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ที่คิดว่าขายของเล่นกับเด็กชิ้นละไม่กี่สิบร้อย ที่ต้องเชียร์ขายกับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้ปกครอง ซึ่งของเล่นนั้นมีอยู่หลายลักษณะและหลายรูปแบบ มีตั้งแต่เกรดธรรมดาราคาไม่กี่สตางค์ ไปจนถึงของพรีเมียมลิขสิทธิ์แท้จากต่างประเทศ ราคามากมาย ซึ่งผู้ประกอบการร้านขายของเล่นต้องเป็นผู้เลือกและกำหนด position ของร้านตัวเอง เพื่อเลือกจุดยืนในตลาด เมื่อเรารู้จักสินค้าของเรา เราก็จะมองเห็นลูกค้าว่าเป็นลูกค้ากลุ่มไหน จากนั้นเราก็จะเลือกช่องทางการทำตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เลือกช่องทางทำตลาด เทคโนโลยีที่จะช่วยเข้าถึงลูกค้าในยุคดิจิทัล สี่จุดศูนย์ นี้ คงต้องยกให้โซเชียลมีเดียเป็นพระเอก เพราะเข้าถึงผู้คนได้ง่าย เป็นที่นิยม และไม่มีค่าใช้จ่าย อย่าง Facebook Instagram YouTube และ ไลน์ ซึ่งผู้ประกอบการร้านขายของเล่น ต้องเลือกว่าจะเข้าถึงลูกค้าด้วยช่องทางไหน กำหนดกลยุทธ์และเป้าหมาย จะขายของในยุคดิจิทัล นอกจากการเลือกใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมแล้ว ยังต้องรู้จักวางแผนและกำหนดทิศทางการทำตลาด โดยการวางกลยุทธ์และเป้าหมายที่ชัดเจน จะทำให้ผู้ประกอบการสามารถกำหนดต้นทุนและประเมินความก้าวหน้าได้อย่างแม่นยำ โดยร้านอาจเลือกวิธีการเข้าถึงลูกค้าด้วยวิธีใด เมื่อไหร่ และบ่อยแค่ไหน ยกตัวอย่างเลือกวิธีการไลฟ์เพื่อรีวิวของเล่นในร้าน ในรีวิวครั้งนี้สามารถบอกได้ทุกอย่างที่อยากจะบอกกับลูกค้า ทั้งเรื่องเล่าความเป็นมา วิธีเล่น วิธีเก็บรักษา และอย่าลืมราคาพิเศษ พ่วงโปรโมชั่น เพื่อสร้างแรงจูงใจในการซื้อ สร้างภาพจำ ขายของต้องมีเรื่องเล่า โดยเฉพาะสินค้าที่มีความผูกพันทางอารมณ์และความรู้สึกอย่างของเล่น ยิ่งต้องสามารถบอกอะไรได้มากกว่าราคาขาย หรือหากเป็นของเก่าแก่ที่มีความเกี่ยวโยงกับประวัติศาสตร์ และร้านค้าสามารถถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องราวที่ชวนติดตามได้ ก็จะสามารถทำให้สินค้าดูน่าหลงใหลมากขึ้น วิธีใช้วิธีเล่นวิธีเก็บรักษา ของเล่นต้องเล่นได้จริง ของเล่นที่มีส่วนข้อต่อสามารถเคลื่อนไหวชิ้นส่วนต่างๆได้ ต้องมีวิธีใช้หรือวิธีเล่นและวิธีเก็บรักษา อย่างโมเดลรถที่มีขนาดเล็ก บางชิ้นเปิดประตูได้ ไขลานและวิ่งได้จริง ก็ต้องบอกและอธิบายลูกค้า แม้ของบางชิ้นลูกค้าจะซื้อมาเก็บ ไม่ไขลานวิ่งไปวิ่งมาจริงๆ แต่การบอกข้อมูลรายละเอียดก็จะเป็นการดึงดูดให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น ข้อควรระวังสำหรับร้านขายของเล่นที่ไม่ควรมองข้าม คือการเข้าถึงเทคโนโลยีที่ใครๆก็เข้าถึงได้ ข้อนี้สำคัญ เพราะนั่นหมายถึงร้านค้าคู่แข่งก็สามารถเข้าถึงได้ และดำเนินแนวทางการตลาดคล้ายกับเรา ดังนั้นในส่วนกลยุทธ์จึงต้องมีสิ่งที่แตกต่างมากกว่า ต้องสร้างเอกลักษณ์ที่ร้านเรามีแต่ร้านคนอื่นไม่มี นอกจากนี้ยังมีเรื่องการลงทุนทำโฆษณาในโซเชียล ซึ่งอาจต้องใช้ความแม่นยำในการป้อนข้อมูลกลุ่มเป้าหมาย ถ้าเราไม่มีความชำนาญมากพอ ก็จะเกิดต้นทุนเพิ่มขึ้น แต่วัดผลไม่ได้ และยังมีเรื่องระยะเวลาที่การทำการตลาดออนไลน์จำเป็นมาก ที่ต้องให้เวลากับสิ่งที่เราได้ลงทุนไป เพราะตลาดออนไลน์ไม่สามารถวัดผลได้ทันที ว่าเรามาถูกทางหรือไม่ จึงมีโอกาสที่เราจะก้าวพลาดโดยไม่รู้ตัว แต่สำคัญผิดคิดว่าการตลาดที่เราทำนั้นมาถูกทางแล้ว